ครับผม สวัสดีครับน้องๆ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นวิชาการอะไรมากหรอก แต่ว่ามันเป็นวิธีที่ จะเอามาปรับใช้นะครับ ในการเตรียมตัวสอบแล้วกัน ก็อย่างแรกเลยนะครับ คืออาการง่วงนะครับ อาการง่วงนะ นี่ตัวโตๆเลยนะครับ อาการง่วง เป็นเรื่องปกติมากนะครับ ที่น้องอ่านหนังสือแล้วจะเจออาการนี้ วิธีนะครับ วิธีที่พี่ใช้นะ แก้ก็คือต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกของการง่วงเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันมาจาก อิ่ม ถูกต้องไหมนะครับ กินอิ่ม มันก็เป็นปกตินะครับ ร่างกายมันก็ทำงานของมันนะครับเอาเลือดเนี่ยไปเลี้ยงกระเพาะอาหารเยอะนะครับ แล้วก็หลั่งฮอร์โมนอะไรต่างๆเนาะทำให้เรารู้สึก ว่าง่วงนะครับ แล้วก็พักผ่อนนะครับ หรือว่านอนนั่นแหละ ไม่พอเนาะ นอนน้อยนะครับ อาจจะมาจาก2เรื่องนี้ทีนี้นะครับ วิธีนะวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ในส่วนของตรงนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ วิธีแก้นะครับ ถ้าเป็นพี่นะ ก็การอาบน้ำช่วยได้ครับ อาบน้ำอย่างน้อยอาบน้ำทาแป้งเย็นๆนะครับ ให้มันสดชื่นเนาะให้มันตื่นนะครับ เนาะอาบน้ำนะครับ วิธีที่2ก็คือ cat sleep cat sleep คืออะไรก็คือการงีบนะครับ ขอใช้ภาษาไทยว่าการงีบ นะ เวลางีบที่ดีนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ 10นะครับ 10 นาทีนะครับ 15 นาทีนะ 20 นาทีก็โอเคนะครับ แล้วก็จะเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับ ชม30นะครับ นี่เขาเรียกว่า cat sleep นะครับ คือการที่น้องเนี่ยนอนยาวแบบ1ชั่วโมงอะไรตื่นมาจะงัวเงียแต่ถ้าน้องนอนตามเวลาพวกนี้นะ คือ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ตื่นมาแล้วแบบมันสดชื่นนะครับ มันจะไม่ง่วงเนาะ มันจะค่อนข้าง fresh โอเคเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ทีนี้ในส่วนของเวลานอนจริงเนี่ยก็คือก็คงต้องนอนนะครับนอนเวลานอนที่ดีนะมันคือ7 ถึง 8 ชั่วโมงครับ ถ้าเกิดแบบนอนแบบตอนกลางคืนอะไรอย่างงี้เนาะน้องนอนไปเลยครับ ไม่ต้องแบบ ว่าฝืน น้องอ่านเนี่ยเวลาอ่านอ่านให้มีคุณภาพนะครับ อ่านให้มีคุณภาพ แต่ว่าเวลาพักเนี่ยก็พักให้มีคุณภาพเช่นกันเนาะไม่ใช่ว่านะครับแบบการที่เรา คือหักโหมนะครับ ไม่พักผ่อนเนาะน้องคิดดูถ้าเกิดน้องไม่พักผ่อน 7-8 ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับ น้องจะเอามันจะเกิดอาการเนี้ยก็ไม่แปลกถูกต้องไหม นะครับ เพราะฉะนั้นนะ อย่าลืมที่จะพักผ่อนด้วยโอเคไหมนะครับ เนาะการที่ดีที่สุดคือการนอนนั่นแหละครับพักผ่อนนะไม่ใช่การเล่นเกมแต่อย่างใดเนาะลองดูนะครับลองดู3วิธีนะครับ กาแฟนี่พี่ไม่ค่อยศรัทธาเท่าไหร่นะก็เคยหลับคาแก้วกาแฟคาถ้วยกาแฟมาแล้วนะครับก็รู้สึกแบบไม่ค่อยนั้นการอาบน้ำนะครับล้างหน้าช่วยได้เนาะการงีบนะครับแล้วก็การพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็การลด จริงๆเอาไปใช้ก็ได้นะครับการลดพวกคาร์โบไฮเดรตนะเดี๋ยวเพิ่มให้อีกอันนึงนะครับ ลดน้ำตาลนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับลดน้ำตาล นะครับก็ช่วยได้เช่นกันนะครับลองดูนะครับตอนนี้นะครับก็เอามาฝากนะครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ถึง5นาทีเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะน้องเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะครับพี่ว่าพวกวิชาเนื้อหาความรู้ก็คงจะมีเยอะแล้วนะครับในส่วนของวิธีที่จะแก้ง่วงอะไรประมาณนี้นะครับก็พี่เอามาให้ประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ